เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบันไดนู้นต่อ แต่ขอพักก่อนแป๊บนึง สู้ไหมคะ <laughs> ดมยาดมแล้วแม่มาตรงเนี้ยคือแบบเห็นวิวทั้งโคราชเลย ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วัด ภู
ภูหายหลง
หายหลงค่ะทุกคน
ใครมาที่นี่ ใครที่หลงอะไรอยู่นะคะ มาที่นี่นะคะ จะกลับไปนะคะ จะไม่หลง คือ
มาก็หลงแล้วไอ้เหี้ย
มึงไงไอ้สัตว์
ที่นี่วิวสวยมากทุกคน
หลงตั้งแต่ตั้ง GPS อะกูนึกว่าแม้จะเปลี่ยนที่ท่องเที่ยวเอ๊ะทำไมมันไม่โทรบอกกูล่วงหน้าวะ หลงจริง
หลงจริง
ที่นี่เนี่ยเงียบมากเลยนะทุกคน แถมหลวงพ่อเนี่ย แนะนำแบบดีมากบอกว่า ช่วยแนะนำสถานที่ให้หลวงพ่อด้วยนะเช็คอินด้วยนะ ถ่ายรูปเยอะๆนะ คือแบบ สงบหน้ามา ถ่ายรูปก็สวย ทุกคนแล้วคือแบบ แนะนำอ่ะ เราจะมาดู นี่นะคะเพื่อนเรา นี่หาแสงนะคะ ไม่เห็นวิวเท่าไหร่เลยอะ รอบหน้ามาต้องซื้อกล้องมานะคะทุกคน
แบตหมดแล้วจะมาปะ
ไม่ได้ขึ้นมา
ช่วยประชาสัมพันธ์วัดก็ได้บุญเยอะนะ
ได้ค่ะหลวงพ่อ
เพราะว่า คนอื่นก็จะได้มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนมาไหว้คนก็เคยโกรธก็จะหายโกรธก็ดีขึ้นไง
อ๋อ
ค่ะ
ได้ไหว้
วัดหายหลง
ได้ไหว้ตรงนั้นไหว้ตรงนี้คนก็เราก็เหมือนเราถ้าเป็นในที่มืดมาก็ไปเปิดสวิตช์ไฟในที่มืดให้เขาได้
ค่ะ
ถ้าไปในที่มืดๆที่เราไปตามแสงเทียนให้เขาเดินไปได้เราก็ต้องให้เขามา
ได้ ค่ะ ค่ะ
ขอบใจนะ
ขอบคุณค่ะ บริเวณวัดทั้งหมด ไหน ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่นี่
ตรงนี้คือศาลา
ตรงนี้ เราต้องเดินไปทางไหนอะเราอยู่นี่เหรอนี่อยู่นี่หรืออยู่นี่ อยู่ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เราอยู่ตรงไหนวะ
เราอยู่ตรงนี้
น่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง เออ แล้วเราต้องเดินไปทางนี้
ไปจุดที่หนึ่งไป
จุดที่หนึ่ง
เฮ้ยจุดที่หนึ่งเราอยู่ตรงนี้นี่
จุดที่หนึ่งก็คือ
เออใช่
เนี่ยเราอยู่ตรงนี้
ใช่ไหมที่เราไหว้กันเมื่อกี้เนี่ย เออ
เราก็ต้องไปจุดที่สองตรงนี้
แล้วเราก็ต้อง จุดที่สองเราก็ต้องขึ้นไปนี่ไหว้แล้วก็ขึ้นไปนี่
แล้วนี่ก็ไปตามนี้เลยเดี๋ยวจะมีแบบว่า
ดูแล้วไม่สูง
ไม่สูงถึงแล้ว
ป้ายบอกนะคะ ว่าจะไปยังไง
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
นี่ทุกคน
ที่ของหลวงพ่อแบบนี้ขออยากมา
ไม่ได้เงิน
ไปทุกคน นี่ก็จะมีป้ายบอกตรงนี้เลย
ถ่ายรูปไปดู หักบอกก็มี
ป้ายบอกตลอดทางค่ะ
เวลาเปิดแต่ไว้ก็มีแล้วค่ะ
เนี่ยเอาฤาษี
แล้ววัดนี้ดังปะ พี่เชษฐ์
ฮะ
วัดเนี้ย
เออเขาขึ้นชื่อเรื่องวิว
ขึ้นชื่อเรื่องวิว
ใช่วิวสวย
เรา search เข้าไปเราก็เจอเลยปะ
เจอเลย
เออพิมพ์ชื่อวัดมาก็คือเจอเลยนะทุกคน
ถ้าไม่เจอแสดงว่าหลงแต่อาจจะหลงทางนิดนึงนะคะ
<laughs> ต้องตกลงกับ GPS ดีๆนะ อืม
เพราะบางคนขับไปแล้วมันไหลลง ส่งไม่สุดมันไหลลงมาไอ้คันหลังมันก็พุ่งขึ้นมาชน
ตรงทางตรงนี้นะคะ เคยแบบว่าให้รถยนต์ขึ้นได้ แต่ว่าตอนนี้พระอาจารย์ท่านไม่เปิดให้ขึ้นแล้ว เพราะว่ามันอันตรายเนาะ แล้ว <laughs> เราก็ทำไมไม่เดินขึ้นบันไดวะ
ขึ้นตรงนี้มันกินน่อง
<laughs> ใช่ โอ้ย ทุกคนดู ใครมาก็พก ที่เนี่ยจะมีให้ยืมร่มนะทุกคน แต่ว่า เราเนี่ย สนิทกับพี่แดดแล้วนะคะ เพื่อนปายไม่รอเลยอ่ะ ให้คนเขาไม่ดีมาเดินขึ้นบันไดโอ้ยตาย ทุกคน เดี๋ยว หน้ามืด เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบันไดนู้นต่อ เราจะเดินขอพักก่อนนะเพราะว่าเราจะพาทุกคนไปดูวิวแล้วทุกคนเนี่ยก็มาวัดนี้ด้วยนะ เพราะว่าอยู่แค่ วัดนี้อยู่ที่ไหนนะ เขาใหญ่ กูก็ลืมไปหมดทุกอย่าง ชื่อวงชื่อวัด
จุดหมายของเรา
เราจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปให้ถึงข้างบนเลย นี่
อันนั้นจุดที่สอง
อะไรคะ
อันนั้นจุดที่สอง ไหว้พระแม่ธรณีอันนั้นจะเพิ่งไปอันนั้นมันจุดที่เก้า
นมัสการเหรอ เราไหว้พระจุดที่สองนะคะ ทุกคน
เราก็ขึ้นขาย
วิวแบบ เฮ้ยถ้ามาตอนเช้ามันต้องสวยมากแน่ๆเลยอะ ใช่ไหม เราจะมาไหว้จุดที่สองไหว้พระแม่ธรณีนะคะทุกคน โอ้ไปต่อค่ะ
สักตัวเหมือนในความฝัน
เหมือนในความฝัน
กูมาตอนนั้นอะ ในความฝันอะอายเกิน ชุดนี้เลยมั้งเนี่ยกูว่า
เตยไปไหนอะ โอ้โห เตยฟิตมากอะ
แล้วเราจะมาถ่ายข้างบน โอ้ สู้ไหมคะ <laughs> ดมยาดมแล้วแม่ไม่ไหวเนาะ
เกลียดกล้องอะ
ทุกคน วัดป่าภูหายหลงนะทุกคน ใครอยากมานะ พิมพ์ไปเลยเดี๋ยวแนบพิกัดไว้ให้ อยู่ที่ เขาใหญ่ วิวสวยนะคะทุกคน มาร่วมกันทำบุญถวายปัจจัยเนาะ เหนื่อยมาก ถ้าเกิดว่าแบบว่าใครมาตามถนนที่แบบว่า มาตาม GPS เลยอะ เราจะเห็น วัดนี้นะตั้งอยู่บนยอดเขานะแต่ว่าเห็นแต่ไกลเลยอะ เห็นโบสถ์นะทุกคน เห็นแบบ เหนื่อยว่ะ แต่เราจะให้ทุกคนดูนะ คือแบบ โอ๊ยไม่ใช่อะไรหรอก แต่ขึ้นมาแล้วก็สวยนะ เนี่ยใครสายวัดสายทำบุญน่ะ มาได้นะจ๊ะ หลวงพ่อท่านบอกว่า อยากให้คนมาเที่ยวเยอะๆ
วิวมันแบบ มัน180 องศา260 องศาคือมันรอบเลยอะ
พาคงจริงมาทำอะไรเนี่ย
Chingza
มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่
ไหน
นี่ไง
ข้างหน้า
ฝั่งนู้นนะ
กินหมู
เราจะเข้าไปไหว้พระประธานจ้า
นี่ไงทำอย่างนี้คนเดียว
เย็นมาก
อ้าวก็ต้องเย็นสิคะ
ถ่ายครับถ่ายได้นะข้างบน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู วิวอีกสักรอบหนึ่งเนาะวิวรอบวัดคือแบบอยากโชว์มากวิวสวยมากว่าพี่ปาย วิวรอบวัดคือแบบ number one lady ต้องมาให้ได้ค่ะ
หรือว่าทำหน้า
มาค่ะ เราจะลง บันไดแล้วนะทุกคน จะบอกอีกทีว่าขึ้นมาตรงเนี้ยคือแบบเห็นวิวทั้งโคราชเลย
มีสัก10-20
ไม่มีเลยอะ
มีแบบเดียว เฮ้ย มีพระตัวเองอยู่สูง ที่เอาหนูลงมาแทนก่อน ไว้ด้วยค่ะถูกไหม ส่งเขานะที่หาของเรา
รองเท้าไม่
ร้อนนะ
เราจะถอดรองเท้าวิ่งนะทุกคน น้องเป็นตะคริว สะดุ้งอะ โอ๊ย ไปหาที่นั่งร่มๆกันเถอะ ตะคริวที่น่องว่ะ ไหวแหละ โหแล้วต้องบันไดอีกเหรอ ตะคริวที่น่องอะ